ร้านคั่วไก่เสาชิงช้าหลีเฮงโอ้โหที่นี่อาหารเยอะหลายอย่างคั่วไก่นะคั่วไก่แฮมคั่วไก่เบคอนคั่วเป็ดคั่วเป็ดย่างคั่วรวมมิตรคั่วทะเลคั่วกุ้งหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับทีมงานได้ทำการทดสอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูทิศทางการไหลของอากาศของพัดลมตัวที่1ครับดึงอากาศขึ้นข้างบนอย่างรวดเร็ว นะครับทำให้อากาศข้างในร้านเย็นสบายขึ้นนะครับสวัสดีครับเช้านี้ผมอยู่ที่ร้านคั่วไก่เสาชิงช้าหลีเฮงสูตรดั้งเดิมผัดเตาถ่าน จุดนี้เดี๋ยวช่างเราจะตั้งบันไดเพื่อปีนขึ้นไปสำรวจบนหลังคาว่าเป็นยังไงบ้างโอ้โหที่นี่อาหารเยอะหลายอย่างคั่วไก่นะคั่วไก่แฮมคั่วไก่เบคอนคั่วเป็ดคั่วเป็ดย่างคั่วรวมมิตรคั่วทะเลคั่วกุ้งเดี๋ยวไปดูข้างในโอ้เข้ามารู้สึกว่าอับมากเลยนะครับปิดทุกด้านทึบหมดนะครับเป็นครัวแล้วก็มีเครื่องทำความร้อนแหล่งกำเนิดความร้อนอย่างหนึ่งคือตู้แช่ตู้แช่นี่จะเป็นอุปสรรคและปัญหาทุกจุดสำหรับร้านค้าร้านอาหารที่เป็นครัวทำอาหารทำกับข้าวจุดนี้เมื่อมันต้องทำความเย็นมันจะมีคอมเพรสเซอร์ตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังเป็นตัวนั้นจะปั่นนะฮะมันจะมีความร้อนออกจากคอมเพรสเซอร์จะร้อนมากเลยนะร้อนความร้อนที่มันร้อนแผ่กระจายไปแถวนี้มันก็ไม่มีที่ไปเนี่ยร้อนแล้วอุทั่วไปหมดเลยเนี่ยดูด้านนี้ก็เหมือนกันด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ปรุงอาหารนะครับครัวช่วงนี้คือทางร้านหยุดให้เราทีมงาน Padlomdee พัดลมโรงงาน HORSE POWER เข้ามาแก้ปัญหาอันนี้ก็จะเป็นเตาทำอาหารแล้วก็มี hood ดูดควันแต่คิดว่าไม่เพียงพอหลังจากแก้ปัญหาเสร็จแล้วมาพิสูจน์อีกทีว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่จุดที่เราจะแก้ไขระเบิดออกไปที่หลังคาคือเราทำการระเบิดหลังคาเมทัลชีตตัวนี้จุดที่ใกล้กับตู้แช่เนี่ยเจาะเดี๋ยวนี้ทันทีระเบิดอากาศที่ร้อนๆแล้วอุให้มันพุ่งกระจายออกไปเลยจุดที่2นะครับใกล้ๆจุดเตาผัดเตาคั่วเตาปิ้งเตาย่างเนี่ยจุดนี้เจาะตุ้มระเบิดออกไปเอาความร้อนพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วเดี๋ยวทีมงานเราเริ่มปฏิบัติการได้เลยครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับทีมงานได้ทำการทดสอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูทิศทางการไหลของอากาศของพัดลมตัวที่1ครับดึงอากาศขึ้นข้างบนอย่างรวดเร็ว นะครับทำให้อากาศข้างในร้านเย็นสบายขึ้นนะครับแล้วมาดูตัวที่2นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ดูดดีวับนะฮะ ลมออกแรงมากเลยครับเดี๋ยวไปดูนะรู้สึกได้ว่าอากาศเย็น หลักการของอากาศนะครับก็จะดันความร้อนที่อยู่ในเตาตัวนี้มันก็จะขึ้นลอยขึ้นอยู่ข้างบนแล้วอากาศร้อนที่แผ่กระจายขึ้นมาที่ตัวฮูดของพัดลมข้างบนอากาศ fresh air ความเย็นต่างๆที่อยู่ในช่องต่างๆด้านหน้าก็จะดันอากาศที่มีมวลที่เบาที่ร้อนขึ้นสู่ข้างบนแล้วมาดูอีกจุดนะครับอีกจุดด้านนู้นอากาศก็ดึงความเย็นเข้ามานะฮะเปิดไปพักหนึ่งจะรู้สึกว่าเย็นสบายร้านอาหารที่มีควันปิ้งย่างมีคั่วมีอะไรต่างๆนะสามารถแก้ปัญหาได้เด็ดขาดนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่ทีมงานเรา Padlomdee พัดลม HORSE POWER ตามรายละเอียดตามนี้ได้เลยครับ